Yo what up is me NOTICE นะครับ สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ NOTICE นั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว unit ที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ประจำอัปเดต 4.5 นะครับผมนั่นก็คือซงจินอูและอีกริสนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ EVO เนาะก็ตอนนี้เนี่ยพี่ได้น้ำยาแห่งชีวิตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็น้ำยาแห่งชีวิตเนี่ยพี่ก็ต้องพูดว่าทำ quest ทั้งหมด 3 quest นะซึ่งพี่ก็งงเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะทำ3 quest หรือ 4 quest หรือว่ามันจะสุ่มมา 3 quest จากทั้งหมด 4 quest อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวพี่เนี่ย quest แรกพี่ทำการสังเวย unit ลุงไปทั้งหมด 30 ตัว อันที่ 2 พี่อัญเชิญร่างเงา 5,000 ตัว แล้วก็อันที่ 3 เนี่ยพี่ก็สังเวยอีกิสที่ EVO แล้ว 1 ตัวนะครับผม แล้วก็พี่ได้น้ำยามาเลย พี่ก็งงเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าพี่จะต้องไปฆ่ามดเพิ่มอีก 50 รอบนะ ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป EVO กันเลยนะครับผม โอเค ก็โดยการ EVO ทรงร่างถัดไปเนี่ยก็ใช้แค่น้ำยาแห่งชีวิตแค่ขวดเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ดาวไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะมีในส่วนของเรื่องใช้เหรียญเป็นจำนวน 50,000 ด้วยนะครับผมก็เราไป EVO กันเลยนะครับ จัดไป ไอ เย็ด ก็คือฉากที่เราเห็นกันในเนี่ยแหละเนาะ ฉากที่เราเห็นกันในตัว teaser ใช่ไหมแล้วก็ spoil ออกมานะครับนี่ซงจินอูและอีกิสนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่เดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์กันก่อนไหมเดี๋ยวพี่ขออนุญาต favorite แล้วก็ อันนี้ไว้ก่อนเนาะมันจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์กันสิ หุยเท่นะพี่ชอบอะ เอฟเฟกต์ก็สวยชุดก็สวย เอสเค นะครับ ว่ากันไปว่ากันไปนะครับ ตอนนี้พี่ก็ stat Z บวกแล้วก็เป็นโซล่านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของ passive เดี๋ยวเราไปดูกันในด่านเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้าด่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า ตัวของ ทรงและอีกริสเนี่ยเราสามารถวางได้ทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะครับ วางได้ทั้งหมด 3 ตัวเนาะ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวพี่วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาเริ่ม wave กัน อุ้ยถ้า placement ก็เท่นะ เอาจริงๆ พี่ว่า โดยท่าแรกนะครับ นี่เดี๋ยว นี่โดยท่าแรกก็คือ ไปเหมือนแบบว่าไปฟันแล้วก็เอาดาบทุบนะแบบว่าชึ่งชึ่งแล้วก็ทุบนี่ ทรงบอกกูไม่ต้องทำอะไรอ่ะกูยืนสั่งการอย่างเดียวอะมับมับมับนี่โอเค อันนี้ท่าที่1นะครับ ต่อไปท่าที่2ก็จะเป็น Sword Slam แล้วก็ Steel นะครับ Steel นี่ก็คือ ตัว unit ที่เสกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็กดไปเลยไหนเราลองมาดู Sword Slam กัน โอ้โห แล้วหลายฮิตหลายฮิตด้วยอ่ะแล้วหลายฮิตแบบไม่พักเลยอ่ะ โอ้แต่ว่าดู cooldown น้อยมากเลยครับ 4.3 อ๋อพี่ว่าทำไมมันดูฟันรัวมาก หมับ หมับหมับ แล้วก็ฟันต่อเลยอ่ะเนี่ยหมับ หมับหมับโอ้โหฟันรัวมากท่า2นะครับ โอเค เราจบกันไปท่า2แล้วก็เป็นโคน AOE ด้วยนะท่า2วงค่อนข้างใหญ่แล้วก็ cooldown ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ต่อไปเป็น beatdown บวก healer นะครับ healer นี่ก็น่าจะเป็น พี่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นตัวในเกาะเจจูน่ะ น่าจะใช่นะ โอเคต่อไปก็เป็น Circle AOE นะครับที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ โอเค อุ้ย น่าจะเป็น one hit ไหม อู้แต่ว่าถ้า หลายๆท่าเนี่ย cooldown น้อยมากน้อยแบบโคตรของโคตรน้อยเลยอะ ฟึบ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  ปึ้ง แล้วก็ warp กลับมาปุ๊บใช้ต่อเลยโอ้โห แล้ว cooldown มันน้อยแบบน้อยจัดเลยอะแล้วเราแบบสามารถใช้กับพวกหลายๆตัวอย่างอื่นได้อีกอะแบบพวกฟูบุกิพวกอะไรที่มันแบบลด cooldown ได้อะ โอเคเราจบกันไปท่านี้ต่อไปเป็นท่าอะไร Shadow Embrace กับเบลุ Shadow Embrace นี่ Full AOE ป่ะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ Full AOE โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม warp อ่ะ อ๋อโอ้ยก็คือแบบว่าเหมือนท่าผสานเนาะ คือไปทั้งคู่ อ่ะฮะ โดย cooldown ก็ 6.8 แล้วก็เป็นแบบว่า Circle AOE ที่แบบว่าใหญ่แบบใหญ่ระเบิดเลยนะใหญ่ระเบิดระเบ้อเลยอะ ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าพี่โฟกัส spectate อย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวตัวมันพุ่งขึ้นไปข้างบน <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูอย่างนี้กันแล้วกัน ปึ๊บ นี่โอ้โห โคตรเท่โอเคสำหรับท่าโจมตีเราก็ จบกันไปแค่นี้นะครับโอเคนะครับโดย Passive นะครับก็ ตัว Passive แรกนะครับ The Army Supply นะครับกองกำลังเสริมนะครับ unit ตัวนี้เนี่ยจะมีหลอด mana เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วย mana เต็มหลอดเมื่อไหร่ก็ตามที่ unit ตัวนี้เนี่ยทำการอัญเชิญร่างเงาออกมาเนี่ย unit ตัวนี้จะสูญเสีย mana ทั้งหมด 40 หน่วยแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ unit ตัวนี้เนี่ยฆ่าศัตรูในสนาม 1 ตัวเนี่ยจะได้รับ mana 2 หน่วยนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ unit ตัวนี้เนี่ยสูญเสีย mana 1 ครั้งนะครับ1ครั้งนะ damage จะเพิ่มขึ้น 0.5% สูงสุดทั้งหมด 30% นั่นก็คือหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุติว่าพี่อัญเชิญหมีกับอัญเชิญ healer แล้วกันหมีกับ healer หมี 1 ตัวบวก damage 0.5% นะครับก็ถ้าสมมติว่าพี่อัญเชิญ healer อีกตัวหนึ่งปุ๊บก็จะบวก damage 1%นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะ เก็บ stack ได้ไวขึ้นถ้าเราใช้ตัว Arise ตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้นะพอเรากด enable แล้วเนี่ยพอมันทำการโจมตีปุ๊บเนี่ยจะบวกคือ mana เนี่ยจะลดเรื่อยๆเห็นไหมครับจะสังเกตว่า mana เนี่ยจะลดนะครับเพื่อที่มันจะเสกร่างเงาออกมา ถ้าสมมุติว่าจะเก็บ damage passive แรกเนี่ยให้ใช้ Arise ไปก่อนนะครับเพื่อให้เก็บ damage สูงสุดที่ 30% นะครับผมแล้วก็ค่อยเริ่มอัญเชิญตัวอื่นอะไรก็ว่าไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ passive ที่2นะครับเป็น passive The General นายพลนั่นเองนะครับเมื่อร่างเงาที่ถูกอัญเชิญถูกจัดการในระยะการโจมตีของ unit นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage การโจมตี 5%แล้วก็ stack สูงสุดที่ 50%โดย passive นี้เนี่ยจะถูก reset ก็ต่อเมื่อ unit ของตัวละครเราเนี่ยทำการโจมตีนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อใน map อ่ะไม่มีร่างเงาที่ถูกอัญเชิญเนี่ยตัวของซงจินอูและอีกิสเนี่ยจะบวก damage 30%แล้วบวกระยะทั้งหมด 20%นะครับผม โอเคเนี่ยถ้าเราวางอ่ะตอน placement อ่ะเห็นไหมว่ามันจะบวก 30% damage แล้วก็บวกระยะ 20%เนื่องจากมันไม่มีร่างเงาอยู่ใน map นั่นเองนะครับผม ครับประมาณนี้แล้วก็สุดท้าย passive ที่3นะ passive The Monarch นะครับก็คือกษัตริย์แห่งเงา unit ตัวนี้เนี่ยจะอัญเชิญและร่างเงาได้รับเลือดเพิ่มเติมโดยอ้างอิงจากเปอร์เซ็นต์ของ mana ที่ยังเหลืออยู่ในตอนที่อัญเชิญออกมานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าอย่างตอนนี้พี่จะอัญเชิญหมีออกมาหมีเนี่ยพี่อัญเชิญตอน mana 100นะครับผมพออัญเชิญออกมาเนี่ย เลือดจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะครับผมแล้วก็พี่จะ เสกหมีออกมาตอนที่พี่มี mana อยู่ที่ 60 นะครับพอพี่เสกหมีมาปุ๊บแล้วเราก็ไปดูเลือดที่หมีนะครับ แต่สังเกตได้ว่าเลือดหมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆนะครับนั่นจึงทำให้เวลาจะอัญเชิญแต่ละครั้งเนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดนะก็คือต้องรอ mana เยอะเยอะๆเข้าไว้ยิ่งเต็มร้อยยิ่งดีนะครับจะได้แบบรีดประสิทธิภาพอย่างเต็มที่สุดนั่นเองนะครับก็สำหรับ passive ก็จบกันไปประมาณนี้นะครับแล้วก็จะยังมี skill กดอย่าง The System ด้วยแต่ว่าตัว skill กดเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มันไม่ได้บอกเป็นลักษณะโดยตรงว่า ทำ damage ยังไงบ้างหรืออะไรบ้างแต่แค่ว่ามันค่อนข้างที่จะเท่เลยแหละนะครับก็ตัวโจมตีเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะมันจะมีเอฟเฟกต์การโจมตีด้วยนะครับเพราะเมื่อเราแบบกดไปแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่ขอลองกด skip wave รัวๆมอนมันจะได้มาไวๆอะไรเงี้ยนะโอเคเดี๋ยวเมื่อเต็มร้อยนะพี่กดดูโอปุ๊บ นี่แล้วมันคือมันมีเอฟเฟกต์ให้อ่ะมันมีเอฟเฟกต์ให้อะไรเงี้ยครับ โคตรเท่อะ โคตรเท่ อันนี้ก็คือท่าที่เราเห็นกันใน teaser นั่นเองนะครับผม เป็นท่าโจมตีร่วมกัน โอ้โห โคตรเท่นะครับอันนี้เท่จริง นะครับแล้วก็จะมีท่านอกจากดูโอแล้วจะมีท่าเดี่ยวของซงจินอูและท่าเดี่ยวของอีกิสด้วยนะครับเราไปท่าเดี่ยวของซงจินอูกัน
やっと
นี่
その答えが分かった。
ปึ๊บ โคตรโคตรตึงอะตึงปะตึงปะ แล้วก็มีท่าสุดท้ายท่าอีกิสเดี๋ยวมันน่าจะ mana น่ายังไม่ถึงเดี๋ยวพี่ขอตีเก็บ mana แป๊บหนึ่ง เออโอเค แล้วเราก็ไปดูท่าอีกิสกัน ฮะ โอ้ภาพแบบชัดมาก โคตรดีอะโคตรดีอะโคตรดีอะนะครับ แล้วก็ ท่าโจมตีพวกนี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 แมตช์นะครับผม This ability can only be used once per match นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของสกิลShadow ใช่ไหม จะเป็นในส่วนของสกิล Shadow นะครับ ก็ จะมีทั้งหมด 5 หมวดใช่ไหม5 หมวดนะ ก็โดยหมวดแรกเนี่ยจะเป็น Arise นะครับผม ซึ่ง สกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่เป็นสกิลขั้นพื้นฐานของทรงนั่นแหละที่ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยจะอัญเชิญร่างเงาออกมานะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะกิน mana เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นท่าที่มีจุดหมายเดียวเลยนะสำหรับพี่ก็คือการที่เราใช้ท่านี้เพื่อจะใช้กับคู่กับ passive ก็คือ passive ที่บวกเนี่ยครับ anytime mana is lost damage is buffed by 0.5%ซึ่งสกิลตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ค่อนข้างหลายรอบมากกว่าสกิลอื่นๆนะครับ แล้วก็มันทำให้stack 30%เนี่ยบวกขึ้นได้ไวที่สุดแล้วนะครับผม เมื่อเรา stack 30%ครบแล้วเราก็กด disable ไปเลย ก็จะเหลืออีก 4 ตัวที่เราจะต้องใช้งานกันนะครับ ก็คือจะมีแท้งโดยตัวแท้งเนี่ยก็จะเป็นร่างอัญเชิญที่เรียบง่ายเลยนะครับ ก็คือเดินตามทางแล้วก็มีหลอดเลือดเป็นของตัวเอง ข้อดีเด่นๆ ก็คือเลือดเยอะนั่นแหละตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นตัวไอรอน ไอรอนเนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็นตัวกันบ้านนะครับ พอเสกออกมาปุ๊บ พออยู่ตรงขอบวงเนี่ย ตัวของไอรอนเนี่ยจะยืนอยู่ขอบวงแล้วก็บวกเลือดของตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โดย อัตราการบวกเลือดก็คือจะบวกหลอดเลือดของตัวเองเนี่ย2%จากเลือดทั้งหมดทุกๆวิ โดยเพิ่มมากสุดที่ 300%นั่นเองนะครับ อันนี้คือความสามารถของไอรอนเนาะ ต่อไปก็บยองกูเป็น healer นะครับ ตัวนี้ความสามารถก็คือ heal ร่างเงาตัวอื่นๆ ที่อัญเชิญออกมาทุกๆ 5 วิเป็นจำนวน 5%นะครับผมนี่ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับใช้งานในการ heal สตีลได้ หรือใช้งานในการ heal เบลูได้อะไรเงี้ยนะครับใช้งานที่ดีที่สุดอะก็คือประมาณนี้เนาะแต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้กับเบลูน่าจะคุ้มที่สุดนะครับผมตัวของบยองกูเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเบลูนะครับนี่ตัวนี้เลยเป็นร่างเงาที่เก่งที่สุดในหมวดหมู่นี้นะครับผมซึ่ง passive ของตัวเบลูเนี่ยก็คือบวก 5%หลอดเลือดแล้วก็บวก 5% damage จากทุกๆการฆ่าโดยเบลูนะครับซึ่งสามารถ stack สูงสุดที่ 200%แล้วก็ 50%นั่นหมายความว่า วิธีการใช้งานก็คือพี่จะต้องรีให้มันเห็นภาพนะ การใช้งานครั้งแรกเราต้องให้เบลูเนี่ยเกิดมาก่อน แล้วก็เนี่ยอยู่เนี่ยตอนนี้มันก็จะชนเบลูใช่ไหมปึ๊บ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 นี่พอมันชนเบลูไปปุ๊บคือตัวเบลูเนี่ยจะมี passive ที่เก็บ damage ให้กับเพื่อนๆนะครับผมนี่ตัวนี้เก็บ damage ใช่ไหมแล้วเนี่ย mana เต็ม100อ่ะพี่เสกหมีมาปุ๊บหมีเนี่ยจะเลือดอยู่ที่260,000เห็นไหมจะเลือดอยู่ที่260,000นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่เสก pure ๆมาเลยอะตัวหมีอะจะเลือดแค่ 180,000 200,000พูดผิดประมาณ198,000นะครับผมซึ่งเมื่อกี้พี่ยังเก็บไม่เต็มแต่เดี๋ยวพี่ลองเก็บให้เต็มอีกทีละกันมาชนไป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  อ่ะเนี่ยคือชนไปหลายตัวมากนะโดยจะสังเกตว่านอกจากตัวของร่างเงาที่อัญเชิญมาแล้วเนี่ยที่บวก damage 50% แล้วเนี่ยจะยังบวก damage ซงจินอูด้วยนะครับ 50% นะครับจะสังเกตว่าเป็น 1.8 เพราะว่าจะมี passive ของ passive ที่ 2 ที่จะบวก damage 30% และจะมี passive ของเบลุที่บวก damage อีก 50% ก็จะเป็น 80% นะครับแล้วก็จะยังมี Army Supply ด้วยที่การเสีย mana 1 ครั้งเนี่ยจะเพิ่ม damage 0.5% ซึ่งจะเพิ่มสูงสุดที่ 30% นั่นหมายความว่าซงจินอูกับอีกิตยืนพื้นเนี่ยจะบวก damage อยู่ที่ 2.1 เท่านะครับ2.1 เท่าเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอัญเชิญร่างตัวแท้งกันนะจะได้รู้นะว่าเลือดประมาณแบบมันเพิ่มได้อีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะโอเค นี่เห็นไหมจะสังเกตว่าตอนนี้เลือดมันเยอะแล้วเลือดมัน 208,000 ประมาณ 207,000 208,000 แล้วซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ถึง 200% ก็คิดง่ายๆว่าตัวของตัวแท้งเนี่ยก็เลือดประมาณ 198,000 ใช่ไหมแล้วก็บวกอีก 200% ก็จะประมาณเลือดประมาณ 500,000 600,000 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งก็จะเป็นตัวที่เลือดเยอะมากเลือดเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็จะยังสามารถไปใช้งานคู่กับตัวอื่นๆได้อีกนะอย่างสมมุติว่าตอนนี้ mana เต็ม100แล้วพี่เสก steel ออกมานี่ steel เลือด 270,000 แล้วก็บวกอีก 300% อย่างเงี้ยก็คือเยอะก็เยอะ เนี่ยคือวิธีการใช้งานนะครับให้เน้นที่เบลูไปก่อนเน้นที่เบลูไปก่อนเพื่อ ฟาร์ม stack ของตัว damage แล้วก็ตัวเลือดให้เต็มที่นะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะใช้งานได้อย่างแบบหลากหลายโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Vanguard ตัวแรกแล้วกันที่สามารถฟาร์มหาได้โดยที่ไม่ต้องสุ่มกล่องนะครับก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ